คุณคำบุญทุนทอง สทดงมายางเป็นตัวแทนถวายกระเทศครับเชิญครับ สมาชิกเทศบาลตำบลเชียงใหญ่ คุณ ทุนทอง คุณคำบุญทุนทองครับเชิญครับอยู่บน ครับสำหรับทางแม่ครัวเด้อ เตรียม สำหรับกับข้าวขึ้นมา ทำพิธีถวายภัตตาหารเพล ลำดับต่อไปขอเชิญ ผู้ใหญ่สถาพรบุญพูน ผู้ใหญ่ผู้ช่วยชาลี ผู้ใหญ่วัชรพงศ์บุญอ่อน ผู้ใหญ่บ้านคุ้มเล็กตามมูลเนาะแล้วก็ผู้ช่วย สมัยใส่สงคราม ผู้ช่วย บ้านคุ้มเล็กตัวแทนคุ้มเล็กมา ถวาย ภัตตาหารเพลครับขอเชิญครับ
ญาติโยมกำลังเลี้ยงภัตตาหารนะครับมาถวาย ในงานปฏิบัติธรรมนะครับคุ้มวัดเก่าภูดินถิ่นธรรมนะครับนี่ เด้อเริ่มงานปฏิบัติธรรมมาตั้งแต่วันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับมีนาคมนะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ วันนี้ทางวัดบ้านเก่าบ่อนะครับนี่ ก็เดินทางมาทำบุญด้วยนะครับนำโดยพระอาจารย์มหาพงษ์พันธ์ อัคควังโสนะครับพร้อมด้วย แม่ชีแม่ขาวและญาติโยมนะครับคุณพ่อใหญ่บิงนะครับจะเป็นตัวแทนถวาย
ต่อไป พอในสวัสดิ์
พ่อสมจิตศิลไกนะครับตัวจริงเสียงจริงนะครับนี่
ก็ ว่าทำ
จะได้เป็นตัวแทนของคุ้มวัดบ้านเก่าบ่อนะครับถวายต้นเงินต้นปัจจัยนะครับ
ถวาย เพชร ถวาย จตุปัจจัยเป็นลำดับต่อไป เชิญครับ
มันวิ่งหันหน้าเบิ่งกล้องในเด้อ ตัวแทนของวัดบ้านเก่าบ่อนะครับนี่ คุมวัดบ้านเก่าบ่อนะครับเนี่ย ส่วนแม่ชีแม่ขาวนั่งอยู่ด้านนอกนู่นนะครับ
ต่อไปก็ให้ญาติโยมยกจิตยกใจ เพื่อจะได้ถวายมหาสังฆทานให้กับพระสงฆ์หมู่ใหญ่ หันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุพพภาคณมการังกโรมาเส นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะ โม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สุทินัง วัตเมธานัง ทานังเม ปริสุทธัง นิพพานังปรมังสุขัง นิพพานะปัจจโยโหตุ อิมานิมะยังพันเต ภัตตานิ สัปปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนทยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สัปปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากันเจวะ มาตาปิตุ อาทีนันจา ญาตกานัง ทีฆารตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ภัตตาหาร พร้อมทั้ง จตุปัจจัย กับทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ได้โปรดรับ ภัตตาหาร จตุปัจจัย พร้อมทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ในโลกนี้ ประโยชน์ในโลกหน้า ประโยชน์อย่างยิ่งคือพระนิพพาน ขอความสุขทั้งสามประการ จงบังเกิดมี แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย และแก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย ที่ล่วงลับไปแล้วก็ดี ที่ยังอยู่ก็ดี มีบิดามารดาเป็นต้นด้วย พร้อมทั้งบุรพชน บุรพาจารย์ เทวาอารักษ์ เจ้ากรรมนายเวร ตลอดสรรพสัตว์ทั้งหลาย ถ้าตกทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ ถ้ามีความสุขอยู่แล้ว ขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป เรายินดีในทาน การให้สิ่งของ ขอจงให้สำเร็จ อาสาวะไข สิ้นไป แห่งเครื่องดองสันดาน นิพพานะ ปัจจโยโหตุ
สาธุนิพพานะปัจจโยโหตุ
ถวายภัตตาหารก่อนนะครับแล้วค่อยถวายต้นเงินต้นปัจจัยนะครับนี่ ขออนุญาตถ่ายภาพไปทางญาติโยมคุ้มวัดบ้านเก่าบ่อนะครับนี่ นำโดยคุณพ่อสมจิตศรีละไกนะครับ คุณแม่สวัยมีลินะครับพร้อมคณะนะครับนี่ พระอาจารย์มหาพงษ์พันธ์นั่งอยู่ด้านนอกนู่นนะครับ เด้อ รถขึ้นเนินไม่ได้นะครับ เนื่องจากมีแต่ผู้เฒ่ามาด้วยกันนะครับ <laughs> ขอโทษขออภัยพูดเล่นนะครับเนี่ย รถมันเก่านะครับ
ต่อไปหลังจากเรา ถวายภัตตาหารแล้วเจ้าภาพ
ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับเจ้าภาพเจ้าศรัทธา
ถวายปัจจัย ขอ
ถวายต้นเงินต้นปัจจัยบำรุงวัดวาพระศาสนานะครับวัดเก่าภูดินถิ่นธรรม ในงานปฏิบัติธรรมนี้นะครับนี่
หลายเจ้าภาพ
เริ่มมาแต่แต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนะครับ ไปจนถึงวันที่
ถวาย
สามสิบ มีนาคมนะครับนี่
ขอ
ต่างท่านต่างคนก็จองเป็นเจ้าภาพแต่ละวันแต่ละวันนะครับ
อนุโมทนา
บางคนก็มาร่วมนะครับ นำจตุปัจจัยไทยทานภัตตาหารนะครับ บางคนก็นำของมาเข้าโรงครัวนะครับ ให้แม่ ครัวนะครับปรุงเป็นภัตตาหารถวายแก่พระภิกษุสงฆ์ครูบาอาจารย์แม่ขาวแม่ชีนะครับนี่ เดี๋ยวรับพรพร้อมกันนะครับ
นะครับต่อไปญาติโยม ผู้ที่มาร่วมพิธีในการ ทำบุญปฏิบัติธรรมอยู่ปฏิวัติกรรม ของวัดเก่าภูดินของเฮาทั้งนอกทั้งในศาลาต่อไปก็ เตรียมกรวดน้ำรับพรเด้อเด้อ ยะถา วาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปัณณรโสยะถามณิโชติระโส ยะถา ติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัต ตรายโยสุขีทีฆาโยโกภวะอภิวาทนาสิลิสนิจัง อิโน จัตตา ธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภา ลังอายุวัฏโกตนวัฏโกสิริวั ทโกยสวัส พลวัฏโกวันวัฏโกสุขวัฏโกโหตุสัพพทาดุขโลกภยา โสกาสันตุจุปัฏฐวาอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุจเตยสาชยสิทธิธนังลาภัง ปะขยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภคังวุธิจยสวาสตวาสาจะอายุ วเศรษฐีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตา พระพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมัง พระเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทิภวัน ภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทธาโสทิภ วันตุเต ปฏิสังกายโยนิโสปิตาปตังปฏิเสวามิเน